เนื่องในโอกาสวันมหามงคล วันธรรมชัย วาระครบรอบ 56 พรรษา ในวันที่ 17 สิงหาคม เป็นวันที่หลวงพ่อธัมมชโย ท่านได้ก้าวเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์เป็นพระภิกษุสงฆ์ โดยมีมโนปณิธานแน่วแน่ ที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ข้ามพ้นห้วงวัฏสงสารอันยาวนานและเป็นทุกข์ เข้าสู่พระนิพพานอันเป็นบรมสุข จึงเป็นโอกาสวาระพิเศษที่เหล่าเจ้าภาพผู้มีบุญ ร่วมกับธรรมอุทยานบ้านแป้ง ได้จัดงานบุญทอดผ้าป่ามหามงคล เพื่องานพระพุทธศาสนา น้อมกตัญญูบูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ซึ่งท่านเจ้าภาพผู้มีบุญได้อัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยใจที่เบิกบานในบุญกันทั่วหน้า ส่วนท่านประธานผ้าป่าในครั้งนี้ได้แก่กัลยาณมิตร ธนาวณิช ช้างเขียว ได้อัญเชิญผ้าไตร อันประณีตด้วยความปลื้มปิติใจ โดยภายในงานบุญพิธีพระครูสมุสนิทวงศ์ วุฒิวังโส ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ จากนั้นท่านเจ้าภาพได้ประกอบพิธีจุดประทีปรวมใจน้อมถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ส่วนทางคณะสงฆ์ก็ได้สวดชยันโต ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมใจกัน ปฏิบัติธรรม กลั่นกายและใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ ปล่อยวางใจเบาๆ ให้หยุดนิ่ง เพื่อน้อมบูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ต่อด้วยท่านประธานผ้าป่าได้กล่าวอัญเชิญเทวดา และกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนท่านประธานสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ท่านเจ้าภาพยังได้กล่าวคำถวายอุปกรณ์เครื่องเสียง กล่าวคำถวายคิลานเภสัช กล่าวคำถวายน้ำปานะ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และกล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ ก่อนที่ท่านประธานผ้าป่าและผู้มีบุญจะได้ร่วมกัน ถวายปัจจัยร่วมบุญทอดผ้าป่า และปัจจัยร่วมบุญ ถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ ซึ่งเป็นบรรยากาศปลื้มๆในการสร้างทานบารมี บนแผ่นดินเกิดของหลวงพ่อธัมมชโย ของเหล่าผู้มีบุญที่เดินทางมาจากหลายพื้นที่ในวันนี้ค่ะ
ความผูกพัน ตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าวัดพระธรรมกายคือมาที่นี่เป็นประจำอะค่ะโดยที่ไม่ทราบว่าเป็นบ้านเกิดของหลวงพ่อธัมมชโย แล้วก็พอได้เข้าวัดพระธรรมกายก็ได้ทำบุญที่วัดตลอด แล้ววันนี้ก็มีความ ภาคภูมิใจที่ได้ตั้งใจ ที่จะมาเป็นประธานผ้าป่ามหามงคลที่นี่ ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ในชีวิตของพี่แล้วอะค่ะ ปัจจัยณวันนี้มันก็หายากนะคะ แต่ว่า เราก็ปลื้มใจที่ได้ ทำบุญในวันนี้ได้สร้างบุญในวันนี้อะค่ะ เป็นอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อธัมมชโยด้วย ก็เลยเหมือนกับเป็นการมุทิตาหลวงพ่อธรรมะ ไปด้วยเลยอะค่ะ
ดินแดนแห่งนี้เป็นบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโย ซึ่งเป็นพระพ่อที่พวกเราทุกคนมีความรักมีความศรัทธาในพระพ่อของเราเป็นอย่างยิ่ง และอีกอย่างหนึ่ง ดิฉันก็เป็นคนจังหวัดสิงห์บุรีด้วย และเมื่อได้เข้ามาวัดพระธรรมกายครั้งแรกก็มีความประทับใจในพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างมาก และเมื่อมีศูนย์ธรรมอุทยานบ้านแป้งแห่งนี้มีการ เผยแผ่พระพุทธศาสนา พวกดิฉันก็อยู่ดูแลตรงนี้เรื่อยมา ไม่เคยขาดในการที่จะมาทำบุญทอดผ้าป่าทุกครั้ง บุญทั้งหมดทั้งมวลที่ได้รับในวันนี้ก็ขออุทิศบูชาแด่ พระพ่อนะคะ หลวงพ่อธัมมชโย อยากให้หลวงพ่อธัมมชโย ของลูกนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุขัยยืนยาว เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกๆ ได้สร้างบารมีไปตราบนานเท่านาน
ถือว่าการมาสั่งสมบุญใหญ่ที่ธรรมอุทยานบ้านแป้งแห่งนี้ เป็นโอกาสพิเศษมากๆเลย แล้วก็มีแต่ความปลาบปลื้มใจได้เห็นพระอาจารย์ที่เดินทางมาหลายองค์เลยนะครับ ก็ปลื้มใจแล้วก็มี พี่ๆป้าๆสาธุชนที่เดินทางมาเป็นจำนวนมาก ที่ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกันในครั้งนี้ ก็รู้สึกเป็นเกียรติและปลาบปลื้มใจในฐานะที่เป็น ศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ท่านมีความเมตตาให้ธรรมะอบรม สั่งสอนให้พวกเราดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ได้ถือโอกาสน้อมนำบุญกุศลเนี่ยครับถวายเป็นกตัญญูบูชาแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโย เนื่องในโอกาสพิเศษ พระพ่อที่พวกเรารักและเคารพครับ ก็ต้องเอาบุญทุกๆบุญมาฝากท่านผู้มีบุญทุกท่านทั่วโลกเลยนะครับ